มีเรื่องสะเทือนขวัญที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับพ่อแท้ๆฆ่าลูกสาววัยแค่สามขวบแล้วก็หนีไปที่ชลบุรีตำรวจจับได้แล้วนะครับเจ้าตัวเนี่ยอ้างอ้างบอกว่าไปรับลูกสาวแต่ระหว่างทางเนี่ยเจอผีก็เลยแยกกันไปคนละทางไม่ได้ไปกับลูกไม่รู้เหมือนกันว่าลูกเสียชีวิตได้ยังไงครับ พันตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับผู้กำกับการสภ.เมืองชลบุรีเปิดเผยว่าการจับกุมครั้งนี้เนื่องจากมีพลเมืองดีแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งว่าเจอชายลักษณะคล้ายกับผู้ก่อเหตุก็เลยประสานไปทางตำรวจนะครับตรวจสอบพบว่าเป็นคนเดียวกันจริงๆหลังจากนั้นก็เลยนำตัวมาบันทึกการจับกุมสอบปากคำเบื้องต้น เรื่องรายละเอียดในการก่อเหตุพฤติกรรมผู้ก่อเหตุเราขอไม่เจาะลึกลงไปแล้วกันเพราะมันสะเทือนใจแต่ทางผู้ก่อเหตุเนี่ยพอไปให้การกับตำรวจยังวกไปวนมาอยู่เลยครับอ้างว่าวันเกิดเหตุมีคนอุ้มลูกเข้าไปที่ไร่มันตนก็เลยตามไปรับกลับแต่ระหว่างนั้นเนี่ยเจอผีก็เลยทิ้งลูกวิ่งไปคนละทิศคนละทางไม่รู้เหมือนกันว่าลูกเสียชีวิตไปฟังจากปากครับ
ค่ะ
ไม่ได้ลงมือทำผมเจอผีหลอกผมก็วิ่งออกแยกทางกับลูกมาเลยครับ
ก็เลยเอาลูกวางไว้ตรงนั้นเลย
อ่าใช่ต่างคนต่างกระเจิงวิ่งหนีตกใจคนเจอผีครับ
เจอผีที่ไหนเราเจอผีที่ไหน
ในป่ามันครับ
แล้วเราอุ้มลูกกลับมาทำไมครับ
มีคนอุ้มลูกมาลูกร้องผมก็วิ่งตามมาพอเจอมันทิ้งลูกไว้กลางป่ามันผมก็จะอุ้มลูกกลับหันมาเจอผีทิ้งพังอ่ะแยกทางเลยครับ
พอพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องแบบนี้แน่นอนต้องตรวจหาสารเสพติดนะครับพบว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงจริงๆ
อืม
ส่วนที่ผู้ก่อเหตุเดินทางมาที่จังหวัดชลบุรีเพราะว่าต้องมารับแฟนใหม่ที่บางแสนหลังจากนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะประสานสภ.ลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุมารับตัวไปดำเนินคดีต่อไปครับ
ค่ะ ส่วนประเด็นที่ผู้ก่อเหตุได้เขียนชื่อคนทั้งครอบครัวและถังแก๊สไปฝังในดินแม่ของผู้ก่อเหตุก็เล่าให้ฟังนะคะว่าไม่ได้เป็นคนไปเจอเองแต่เป็นพี่ชายของผู้ก่อเหตุไปเจอแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังหลังจากที่ได้รับฟังตนก็รู้สึกหวาดกลัวเมื่อได้ฟังสิ่งที่บอกเล่าซึ่งก็เป็นข้อความที่ระบุอยู่ในกระดาษเป็นจดหมายน้อยเขาเขียนว่าต้องตายทั้งครอบครัวและสิ่งที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือบ้านที่เขาอยู่ต้องถูกเผาด้วยน้ำมันเบนซินจนวอดวายเพียงเท่านั้นอีกทั้งในกระดาษยังระบุด้วยนะคะว่าตอนนี้ทำสำเร็จไปสองข้อทั้งหมดมีอยู่สี่ข้อคุณผู้ชมแต่ตนก็ไม่ทราบว่าทั้งสี่ข้อนั้นคืออะไรบ้างตอนนี้ครอบครัวก็รู้สึกหวาดกลัวอย่างมากเลยนะคะ